สวัสดีครับลุงดาบร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์กระทุ่มเขตนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทนะครับ ในโอกาสที่เราทำ เวทีปฐมนิเทศให้กับโครงการย่อยที่เราสนับสนุนไปทั้ง อาหารปลอดภัยและก็การสร้างเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุเนี่ยจำนวน สามสิบ โครงการ วันนี้เป็นโอกาสที่เราจะมาสร้างความเข้าใจให้กับของทีมโครงการที่รับงบประมาณจากการสนับสนุนไปนะครับ โดยที่เราจะมี ส่วนหนึ่งจะทำเรื่องของการคลี่บันไดผลลัพธ์ของโครงการนะครับว่ามีกิจกรรมยังไงเป้าหมายสำคัญอยู่ตรงไหน กิจกรรมสำคัญแล้วก็ตัวชี้วัดสำคัญให้ได้เรียนรู้กันโดยการคลี่บันไดโครงการแล้วก็บันไดผลลัพธ์นะครับแล้วส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจะนำไปสู่การ ทำในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในด้านสุขภาพนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการให้กับของพื้นที่ซึ่งเราสนับสนุนงวดที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยแผนปฏิบัติการเป็นยังไงทำที่ไหนยังไงมีวิธีการกระบวนการอย่างไรทำให้ชัดเจนขึ้นและสุดท้ายเรื่องของการทำรายงานทางด้านการเงินการเก็บรวบรวมเอกสารการเงินการทำรายงานฉบับ ความก้าวหน้าและฉบับสมบูรณ์ ก็จะให้ของในทีมของโครงการย่อยเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องครับเรื่องที่เรา จะพูดคุยกันวันนี้วันนี้เราก็จะดูเรื่องของ การนำโครงการเนี่ยเอาไปปฏิบัติเนาะแล้วก็เรื่องของข้อมูลที่ที่ควรจะต้องมีต้องต้องทำให้ให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็เรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการซึ่ง มันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้โครงการเนี่ยมันมันได้รู้ว่าในช่วงแต่ละช่วงเราจะทำอะไรทำเมื่อไหร่แล้วทำยังไงแล้วก็รวมทั้ง สุดท้ายเรื่องของการจัดทำเอกสารการเงินแล้วก็เอกสารรายงานต่างๆที่จะให้ ถูกต้องแล้วก็ สามารถที่จะเอามาประเมินผลอะไรได้ด้วยครับสำหรับปีนี้นะเราสนับสนุนไปให้ในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาวะ สามสิบ โครงการเป็นโครงการของรพสต ที่ทำในเรื่องของดูแลเรื่องด้านสุขภาพโดยตรงเนี่ยเนาะของ เอ็น ซี ดี เนี่ย เก้าโครงการแล้วก็โครงการระดับตำบลคืออปทจะดูแลเรื่องของด้านสุขภาพแล้วก็การสร้างเสริมสุขภาพของสร้างเสริมรายได้นะ จำนวนหกโครงการรวมเป็นสิบห้าโครงการส่วนของอาหารปลอดภัยเนี่ยเราสนับสนุนไปที่ระดับอำเภอคือยังสมาร์ทอำเภอเนี่ยสามอำเภอ แล้วก็ การ ลดละเลิกการ การใช้สารเคมีเนี่ย ในระดับตำบลอีกสิบสอง พื้นที่สิบสาม สิบสองตำบลนะครับก็รวมเป็นสิบห้า ตำบลทั้งหมดสามสิบนะอย่างอย่างละสิบห้าโครงการคืออาหารปลอดภัยสิบห้าโครงการแล้วก็ผู้สูงอายุ สิบห้าโครงการครับสำหรับวันนี้นะก็จะมีในทีมของตัวสำนักหก ก็มาร่วมด้วย ความคาดหวังเนี่ยก็อยากจะให้ ของในโครงการย่อยแล้วก็พี่เลี้ยงเนี่ยได้ได้มีปฏิสัมพันธ์ด้วยดีแล้วก็ได้เรียนรู้ร่วมกันในการที่จะเอาไปทำโครงการย่อยให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งใน ในส่วนนี้เราหลังจากนี้เราก็จะมีการติดตามประเมินผลหรือการติดตามเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาเนี่ย ตลอดระยะเวลานะครับก็ คิดว่า น่าจะทำให้โครงการทั้งสามสิบโครงการมีประสิทธิภาพดีขึ้นและสามารถที่ประสบผลสำเร็จได้ครับ